โรงเรียนสวนหม่อน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต1 เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง ตั้งอยู่ใจกลางอำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนสวนหม่อนเป็นโรงเรียนชั้นนำ ก้าวล้ำเทคโนโลยี นักเรียนเป็นคนดี มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา และมีทักษะชีวิตบนพื้นฐานของความเป็นไทย ภายใต้การบริหารโดย ดร.กิ่งดาวหวังร่วมกลาง ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนหม่อน และนางนันพัฒน์รักเพชร รองผู้อำนวยการโรงเรียน
ค่ะสาเหตุที่โรงเรียนสวนหม่อนได้เข้าร่วมโครงการ SandBox ก็เพราะว่าวันนั้นได้รับคำเชิญจากท่านอาจารย์ นักวิจัยมือทองของมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ท่านบอกว่าทำออกมาแล้วเด็กจะได้รับการพัฒนาอย่างดีเยี่ยม ดิฉันได้ยินคำนี้แล้วโอเคเลยค่ะ ค่ะการดำเนินการของ SandBox นะคะ เราจะมีการ PLC กันในฝ่ายของทีมบริหารนะคะ ทุกสัปดาห์ดูความก้าวหน้านะคะ แล้วก็ลงสู่ห้องเรียนค่ะ
ค่ะสำหรับ PLC อนุบาลป .1 ป .4 นะคะก็ดำเนินการทุกวันศุกร์หลังจากนั้นก็ภาพรวมโรงเรียนก็จะมานำเสนอข้อมูลกันทุกสิ้นเดือนนะคะแล้วก็พูดคุยกันนำข้อมูลเหล่านั้นมาเพื่อพัฒนาหลักสูตร SandBox ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้นค่ะ
หลักสูตร SandBox โดยใช้นวัตกรรม Place Based Learning ชื่อหลักสูตร Funny Kids ชั้นอนุบาลปีที่ 2 มีทั้งหมด 3 หน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หน่วยที่ 1 มีอะไรในสนามเด็กเล่น เด็กๆจะได้เรียนรู้บรรยากาศและธรรมชาติในสนามเด็กเล่น บอกเล่าถึงต้นไม้และชื่อของเครื่องเล่นที่ได้พบในบริเวณสนามเด็กเล่นของโรงเรียนสวนหม่อน โดยที่เด็กๆจะเล่าทุกวันที่เด็กได้ลงไปสนามเด็กเล่น หน่วยที่ 2 สนุกปลอดภัยสุขใจในสนามเด็กเล่น เด็กๆได้เรียนรู้ร่วมสร้างข้อตกลงและกติกาในการเล่นเครื่องเล่นในสนามเด็กเล่นอย่างปลอดภัย เหมาะสมกับประเภทเครื่องเล่นแต่ละชนิด ซึ่งจะส่งผลให้เด็กๆเล่นได้อย่างปลอดภัยโดยวิธีการที่สร้างสรรค์ หน่วยที่ 3 Wonderful Playground เด็กๆ สร้างสรรค์ผลงานโดยการวาดภาพ ออกแบบสนามเด็กเล่นตามจินตนาการ พร้อมทั้งบอกเล่าผลงาน บอกวิธีการจัดการดูแลรักษา ตกแต่งสนามเด็กเล่นตามจินตนาการให้ดีขึ้น ด้วยวิธีที่สร้างสรรค์ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หลักสูตร Sandbox โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ Place Based Learning ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชื่อหลักสูตร ห้อง ICT ของดีสวนหม่อน มีทั้งหมด 4 หน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หน่วยที่ 1 หนูรู้อะไรในห้องคอมพิวเตอร์ เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนแล้ว นักเรียนเขียนแผนผังห้องคอมพิวเตอร์ และให้ออกแบบการนำเสนอข้อมูลให้เพื่อนและครูฟัง เพื่อให้เกิดความรัก เห็นคุณค่าของห้องคอมพิวเตอร์ หน่วยที่ 2 เรียนคณิตชีวิตมีความสุขในห้องคอม เมื่อนักเรียนเรียนรู้เรื่องเรียนคณิตชีวิตมีความสุขในห้องคอม หลังจากเรียนคณิตศาสตร์เรื่องจำนวนและตัวเลข ขนาด การเปรียบเทียบแล้วให้วางแผนการหาข้อมูลราคา แล้วนำมาใช้ในการคำนวณประมาณการราคาของอุปกรณ์ในห้องคอมพิวเตอร์ นำเสนอมูลค่าของห้องคอมพิวเตอร์ แล้วอธิบายวิธีการใช้งานการดูแลรักษา การปฏิบัติตนเมื่อมาใช้ห้องคอมพิวเตอร์ ให้มีความสุขอย่างรู้คุณค่าของห้องคอมพิวเตอร์ หน่วยที่ 3 สร้างงานศิลป์ด้วย ICT หลังจากเรียนคณิตศาสตร์เรื่องขนาด รูปร่าง รูปทรงการเปรียบเทียบ มาออกแบบสร้างงานศิลป์ด้วยโปรแกรม Paint ตามจินตนาการ เพื่อเผยแพร่คุณค่าของห้องคอมพิวเตอร์ที่มีต่อนักเรียนในโรงเรียนได้ จากนั้นส่งเข้าไลน์ห้องเรียนเพื่อให้ผู้ปกครองชื่นชมผลงาน หน่วยที่ 4 ยุวทูตน้อย หลังจากเรียนหน่วยห้อง ICT ของดีสวนหม่อนแล้ว นักเรียนคิด วางแผนประชาสัมพันธ์ในฐานะยุวทูตน้อย ให้เห็นคุณค่าของห้องคอมพิวเตอร์ของโรงเรียน ผ่านสื่อต่างๆ ให้เพื่อน รุ่นพี่ รุ่นน้องในโรงเรียนรู้จัก เห็นคุณค่า และประโยชน์ต่อการใช้การแสวงหาความรู้ ตลอดจนการปฏิบัติตนในการดูแลรักษาให้ทุกคนเกิดความรักและความประทับใจ หลักสูตร Sandbox โดยใช้นวัตกรรมการเรียนรู้ Community Based Learning ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ชื่อหลักสูตร ชุมชนสามัคคีสร้างคนดีสู่สังคม มีทั้งหมด 4 หน่วยการเรียนรู้ดังนี้ หน่วยที่ 1 ศูนย์รวมจิตใจในชุมชนของฉัน นักเรียนวางแผนการสำรวจศาสนสถานในชุมชน เพื่อจัดทำข้อมูลนำเสนอข้อมูลและข้อควรปฏิบัติเมื่อไปศาสนสถานในชุมชน นำเสนอเรื่องราวได้อย่างภาคภูมิใจ หน่วยที่ 2 สังคมดีชีวีสงบสุข นักเรียนวางแผนออกแบบป้ายเชิญชวนและเขียนประโยคเชิญชวน จัดทำแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบการบริจาคเงินทำบุญให้กับวัด เรียนรู้พุทธศาสนสุภาษิตภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และนำเสนอข้อมูลในรูปแบบต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นการมีส่วนร่วมของชุมชน หน่วยที่ 3 ชุมชนสวยด้วยมือหนู นักเรียนนำข้อคิดในการปฏิบัติตน เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงแก้ไขการปฏิบัติตนของนักเรียน บันทึกผลการปฏิบัติและนำเสนอในชั้นเรียน เพื่อประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างหลากหลาย หน่วยที่ 4 หนูจ๋าช่วยบอกที หนูคนดีเก่งอะไร นักเรียนเลือกชุมชนใกล้โรงเรียนคือวัดสามัคคี และให้สังเกต คิด วางแผน การเข้าไปมีส่วนร่วมของนักเรียน ที่คิด แก้ปัญหาหรือสร้างงานให้วัดสามัคคีน่าดู น่าอยู่มากยิ่งขึ้น และลงมือปฏิบัติเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ประสานความร่วมมือกับเพื่อน ครอบครัว ชุมชน และสังคม มีจิตสำนึกและความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีทักษะและมีจิตบริการต่อผู้อื่น
ปัจจัยแห่งความสำเร็จค่ะ ได้รับความสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนหม่อน และรวมไปถึงคณะครูที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้การเปิดใจและการทำงานร่วมกันอย่างเป็นทีมค่ะ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนหม่อน และเกิดจากความมุ่งมั่นตั้งใจของเด็กๆทั้งหมดค่ะ
ปัจจัยแห่งความสำเร็จค่ะ ได้รับความรู้จากคณะอาจารย์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาที่เป็นพี่เลี้ยงและเป็นที่ปรึกษาได้เป็นอย่างดีค่ะ รวมทั้งการสนับสนุนจากผู้อำนวยการโรงเรียน คณะครูและนักเรียนค่ะ
ค่ะสำหรับปัจจัยแห่งความสำเร็จนะคะก็เกิดจากความมุ่งมั่นของฝ่ายบริหาร ความตั้งใจทำงานของคุณครู ความร่วมมือของทุกฝ่ายคือปัจจัยแห่งความสำเร็จค่ะ